โอเค สวัสดีครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นแนะนำตัวดึง RS485 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผม ก็มีสายนะครับ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูสายนะครับ สายนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ UGREEN นะครับผม ก็สำหรับน้องๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่อยากใช้ RS485 นะครับ ก็แนะนำ2รุ่นนะครับ ตัวนี้ของ WN นะครับ Usb to RS485 นะครับ แล้วก็ของ UGREEN นะครับผมตัวนี้นะครับ โอเค 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับ การดึงข้อมูลจากเซนเซอร์นะครับ ที่เป็น Output RS485 นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิความชื้นนะครับ เป็นแล้วก็ฝุ่นนะครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะใช้ Modbus Pool นะครับ ดึงนะครับ มาดูวิธีการตั้งค่านิดนึงนะครับ ของตัวนี้นะครับ เป็น ID 1 นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันของ holding register นะครับผม โอเค ในส่วนนี้ตั้ง 2 จุดนะครับ เป็น slave ID แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ส่วน address ตรงนี้นะครับ address ตรงนี้หมายถึงมันจะมี table อยู่นะครับ เราต้องไปดู table นะครับ ตัวนี้ table ที่เราควรดึงนะครับ เป็นเริ่มต้นที่ address 0 นะครับ ก็มันเป็น default มานะครับ ก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะมาที่ในส่วนของตัว connection นะครับ มาที่ connect นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนนี้เป็น serial port นะครับ ตัวนี้เลือกเป็นUSB ของเรานะครับ ตั้งค่า 9600 8N1 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเชื่อมต่อให้นะครับ ถ้ามันถูกต้องนะครับ โอเค ก็ถ้าลองแล้วนะครับ ติดปัญหายังไงก็ลองทักมาถามนะครับ Nipat Academy นะครับ มี at sign ด้วยนะครับผม โอเค enjoy ครับ สวัสดีครับ